เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารที่ผ่านมาเป็นช่วงของวันหยุดนะครับหลายคนก็ออกไปท่องเที่ยวนะฮะตามหน่วยงานต่างๆก็ปิดตัวลงนะครับคนก็ไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่นะฮะเพราะห่วงใยที่จะไปเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาของตัวเองจนกระทั่งเป็นช่องทางทำให้คนร้ายนั้นสามารถเข้าไปก่อเหตุได้นะครับอย่างที่ธนาคาร
ครับ
การเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสที่สาขาท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะเข้าไปงัดตู้ เอ ที เอ็ม ด้านในธนาคารนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถงัดได้สำเร็จเอากล่องใส่เงินไปด้วยนะครับนี่นะฮะ ที่ตั้งของ ธนาคารธกสท่าชนะนะฮะเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับประตูด้านหลัง ประตูด้านหลังเนี่ยมีร่องรอยการใช้หัวตัดแก๊สตัดเหล็กเข้าไปนะฮะแล้วก็ตัดระบบกล้องวงจรปิด ตัดระบบสัญญาณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะฮะ มองดูด้านหน้าของสำนักงานเนี่ยเหมือนกับปกติดีไม่มีอะไรก็ปิดประตูไว้อย่างดีแต่คนร้ายเนี่ยเข้าไปทางด้านหลังนะฮะเพราะด้านหลังเนี่ยประตูไม่ค่อยจะแน่นหนาเท่าไหร่พอตัดระบบต่างๆได้แล้วนะฮะเสร็จแล้วก็ใช้หัวตัดแก๊สเนี่ยนะฮะตัดเหล็กกล่องใส่เงินที่มีอยู่สี่กล่องนะครับที่อยู่ภายในตู้
ครับ
เอ ที เอ็ม นะครับช่วงหยุดสี่วันเนี่ยนะฮะทางธนาคารเขาใส่เงินไปสองล้านบาท
ครับ
ปรากฏว่ามีคนกดไปเนี่ยล้านสามแสนบาทกดครั้งหลังสุดเนี่ยนะฮะก็คือสี่ทุ่ม ของวันอาทิตย์ที่สามสิบธันวาคมนะฮะ แล้วก็แสดงว่ายังเหลือเงินอยู่ เจ็ดแสนบาท
อืม
แต่ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยสามารถตัดตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ขโมยเอากล่องใส่เงินสี่กล่องไปได้นะครับ ที่สุดแล้วตำรวจก็ไปเจอกล่องเปล่าสามกล่องทิ้งไว้ในสวนปาล์มนะฮะอีกหนึ่งกล่องนั้นหายไปแล้วก็เงินหายไปทั้งหมด เจ็ดแสนบาทนะครับ ดูจากรูปการแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นแก๊งที่มีความชำนาญเรื่องเทคโนโลยีค่อนข้างดีนะฮะเพราะว่าก่อนที่จะงัดตู้
ครับ
เอ ที เอ็ม ก็มีการตัดระบบวงจรปิดทั้งหมดนะครับนี่นะฮะแล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่นะฮะ
ครับ
อย่างที่บอกนะสภาพของด้านหลังธนาคารนั้นก็ดูไม่ ไม่แข็งแรงเท่าที่ควรแล้วก็ประกอบกับเป็นช่วงหยุดยาวนะฮะคนก็เลยไม่ค่อยได้ให้ความสนใจมากนักแล้วอีกอย่างมองไปด้านหน้าของธนาคารมันก็ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนะปิดประตูแน่นหนาสนิทดี
อืม
จนกระทั่งมีคนมาใช้ตู้ เอ ที เอ็ม ถึงได้รู้ว่าอ้าวมันชำรุดเสียหาย
ครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบดูถึงได้รู้ว่าถูกงัดไปซะแล้ว
อืม
เจ็ดแสนบาทนะฮะ
ครับ พูดถึงเรื่องของ เอ ที เอ็ม เนี่ยนะ มันมีอยู่ข่าวหนึ่งที่สมุทรปราการนะอันนี้เป็น เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับตั้งอยู่ที่หน้าร้านทองเพชรมณีเยาวราชอยู่ที่ปากทางเข้าตลาดเทพประธานในตัวเมืองสมุทรปราการเนี่ยนะฮะ อันนี้มีคนไปพบว่ามีตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันอ้าอยู่แต่ว่าไม่ได้ถูกงัดนะครับ เนี่ยฮะอยู่ในสภาพนี้นะครับ วันนี้เจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาขายอยู่บริเวณหน้าตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเขาสังเกตเห็นนะครับว่า ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ตู้นี้ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับตู้ของธนาคารกสิกรไทยเนี่ย มันมันเลื่อนออกมาแล้วมันเปิดอ้าอยู่แบบนี้มองเข้าไปข้างในเนี่ย เห็นภายใน ภายในเครื่องของ เอ ที เอ็ม แล้วก็เห็นกล่องเก็บเงินด้วยนะครับ ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยประสานไปยังทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ปรากฏรออยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะครับจู่ๆเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งฮะ ใส่กางเกงยีนสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินถือหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเดินมาที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ตู้นี้พอมาถึงปุ๊บ เขาก็ใช้มือดันเครื่อง เอ ที เอ็ม เนี่ยกลับเข้าไป กุญแจด้านในมันก็ล็อกคลิกเครื่องก็กลับมาทำงานได้ตามปกติเลยนะฮะ
โอ้ง่ายๆเลย
มาแบบเดินดุ่มๆมาดันตู้ เอ ที เอ็ม เลยตำรวจก็เลยสงสัยว่าอ้าวผู้ชายคนนี้เป็นใครเนี่ย เขาก็ทีแรกไม่ยอมบอก ตำรวจก็เลยเชิญมาสอบถามนะครับที่สุดแล้วเนี่ยชายคนนั้นก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่มาจากบริษัทบริ้งประเทศไทย ซึ่งเป็นบริษัทที่รับผิดชอบในการดูแลเรื่องการนำเงินมาใส่ตู้ เอ ที เอ็ม รับผิดชอบดูแลระบบของตู้ เอ ที เอ็ม ให้กับธนาคารไทยพาณิชย์ เนี่ยฮะแล้วก็บริษัทนี้เนี่ยนะครับเป็นบริษัทเดียวกับที่เคยทำ เป็นบริษัทเดียวกับที่รถขนเงินเนี่ยเคยทำถุงเงินสามล้านบาทตกกลางถนนเมื่อเร็วๆนี้
ใช่ฮะ
บริษัทเดียวกันเลย ตำรวจก็เลยสอบถามนะฮะว่าเอ๊ะตกลง เอ ที เอ็ม นี่มันถูกแงะหรือเปล่าเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่ใช่หรอกดูแล้วเนี่ย สงสัยว่าเจ้าหน้าที่ที่นำเงินมาใส่ตู้ เอ ที เอ็ม ในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่เนี่ยคงจะแบบ ล็อกกุญแจไม่แน่นอ่ะ คือดันตู้กลับไปแล้วมันไม่มันไม่ได้ล็อกไงมันไม่ลงล็อกทีนี้พอรถวิ่งผ่านไปผ่านมาปุ๊บมันมีแรงสั่นสะเทือนปั๊บ ตู้มันก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเปิดอ้าออกมาเอง พูดง่ายๆก็คือว่าคนที่เอาเงินมาใส่ในตู้เนี่ย คือ ไม่ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยให้ดีอะนะฮะก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นเนี่ยนะครับ นะฮะแต่ว่าโชคดีนะว่าข้างในเนี่ยเงินก็ยังอยู่ครบ
ใช่ฮะ
นะฮะ
รายที่ ไหนนะสุราษฎร์อันนั้นน่ากลัวกว่า
ฮะ
อืม
อืม
ปกติงัดแงะตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยไม่ค่อยได้เงินไปนะฮะ
ใช่
มีรายที่สุราษฎร์นี่แหละที่ได้เงินไปเจ็ดแสน
ครับ
ใช่
นะฮะอันนี้ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องที่
ใช่
นานๆเกิดทีกับตู้ เอ ที เอ็มนะฮะกับทางธกสนะฮะ
อืม ใช่ครับ
ตำรวจก็ต้องล่าตัวมานะฮะ อ่าเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ